เดี๋ยวนะเหรอ
ฮ้อนเลย
พอแล้ว
ย่า แดดตะวันก็ฮ้อน เจ้านี่
แล้วลงเป็น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็มีเมนูอาหารเช้าทำง่าย ไม่ยุ่งยากแล้วก็วัตถุดิบน้อยมาฝากกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเตาอบหรือว่าเตาแก๊สเลยก็ได้นะคะ เมนูวันนี้ที่เราจะนำเสนอกันนะคะ ก็คือทูน่าคอร์นสลัดไข่ต้มค่ะ เราจะมาดูวัตถุดิบกันนะคะ ว่าเราต้องมีอะไรบ้างค่ะ อันนี้คือผักสลัดค่ะ ข้าวโพดเราใช้ครึ่งถ้วยตวงค่ะ สลัดครีมหรือว่ามายองเนสก็ได้นะคะ ไข่ต้ม 2 ฟองค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นทูน่าแซนด์วิชในน้ำแร่นะคะ โอเค เมื่อเรารู้ส่วนประกอบต่างๆแล้ว เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนำไข่ต้มนะคะมา ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆลงนะคะ ใครจะใช้มีดตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าก็ได้ค่ะ แต่ว่า เราเน้นง่ายนะคะ แต่เราไม่ใช่คนขี้เกียจนะคะ ตัดให้เขาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ทูน่ากระป๋องลงไปค่ะ หลังจากที่เราเปิดฝาแล้วนะคะ ให้เราบีบเอาน้ำของทูน่าในกระป๋องออกให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นนะคะก็ตามด้วยข้าวโพดค่ะ จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนๆสามารถ เลือกใส่ผักตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ บางคนก็อาจจะใส่แครอทแล้วก็ถั่วลันเตาลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่เราหาไม่ได้ค่ะ เราก็เลยได้เท่านี้ค่ะ เมื่อเราใส่ข้าวโพดลงไปนะคะ เราก็จะใส่สลัดครีมลงไปค่ะ ค่อยๆบีบใส่ลงไปนะคะ ถ้าเยอะเกินก็จะเลี่ยนนะ กะเอาตามที่เราชอบได้เลยค่ะ จริงๆแล้วถ้ามีถั่วลันเตาสีเขียวมาตัดก็อาจจะทำให้สีสวยมากกว่านี้นะคะ แต่พอดีว่าเราห่างไกลความเจริญมากไปหน่อยค่ะ เราก็เลยได้มาเท่านี้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็นำไปจัดใส่จานค่ะ เมื่อเราคลุกตัวทูน่าสลัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดจานกันค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะว่าอยากวางผักอะไรบ้างตรงไหนยังไงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็โรยหน้าด้วยต้นหอมนิดหน่อยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ทูน่าคอร์นสลัดไข่ต้มของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทำง่ายมากไม่ยุ่งยากไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เพียงแค่มีจานช้อนส้อม เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำได้แล้วค่ะ เป็นอาหารเช้าที่ดูน่ารับประทานแล้วก็อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ